คุณลำไพทุมชะนะครับ โอนเงินมา อ่าฝากให้อุ้ยปัดอุ้ยสีสองร้อยนะครับ เพิ่นว่า เพิ่นฝากซื้อแนวกินให้อุ้ยปัดกับอุ้ยสีอยากกินเด้ออุ้ยปัด หึ กินกับอุ้ยสีข้าเจ้าอยากให้สมเจ้ากินนำกันสองคน
อยาก อยากกินก้อยขมลาบ ซอยแซ่พู้นละ
ฮะมื้อนั้นก็กินแล้วเด้บ่แม่นเหรอ กินแล้วก็อยากกินอีกเหรอ ฮะ
อยากกินอีก
กินแล้วก็อยากกินอีก
จ้า
อ๋อเพิ่นมัก
มัก ของแซ่บอีสาน
ซอยซะ ฮะ ซอยดูสิ อยากกินหยัง
อยากกินหอยแครงพู้นแหล้วเนาะ
อยากกินหอยแครงเหรอบัดนี้เหรอ
กินหอยแครงพู้นแหล้วเนาะ
อุ้ยปัดเลยอยากกินซอยแซะกับหอยแครงว่าซั่นเพิ่นบ่ต้มเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าต้มฮะ
อืม
เจ้าอยากกินหอยแครงเหรอ
อืมหอยแครง
ซื้อหอยแครงกับซอยแซะเป็นจั่งเด้อ
โอ้เอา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 หอยแครง
เนาะ สบายดีปัด
สบายดี
เฮ็ดเตอกำลังนั่งเคี้ยวหมากอ๋อ
จ้า
เคี้ยวหมากยามแลงได้แต่กินแลง ยังบ่มี ท่าน้องสาวเหรอ
ถ้าหลานเพ้อ
ถ้าหลานเพ้อหลานเพ้อจะมาส่งเหรอ โอ้คือดีแท้นี่ อาหารแมว เอามาให้เทื่อละสองห่อมันสิเบิดเร็ว <laughs> ได้จักมื้อนี่เอาเอามา
ได้เจ็ดมื้อ
ได้เจ็ดมื้อปานนั้นว่าได้ห่อละเจ็ดมื้อ สองห่อต่ออาทิตย์เหรอ
อืม
เดือนหนึ่งแสดงว่า เดือนหนึ่งนี่ สี่ห่อเอ้ยแปดห่อ เดือนหนึ่งแปดห่ออืม ถ้าเอามาให้เบิดกระสอบของทุกคนมันสิ บ่พอเดือน <laughs> ต้องเอามาให้แบบนี้ต้องเอามาให้ทีละเท่านี้นะครับ ก็คือปัจจัยที่ทุกคน เอ่อร่วมบุญมานำผมเนี่ยผมเก็บไว้แล้วผมก็ซื้ออันนี้ให้เงินเจ้ายังเหลือเท่าไหร่เอ้ยปัด
สามร้อย
ยังเหลือสามร้อยคือเก่าบ่ได้ใช้อยู่ อ๋ออันนี้ผมยังบ่ให้เงินเงินสดนี่ยังบ่ให้แต่ว่าสิซื้ออาหารแมวมาให้นะ แต่ว่าบ่ได้เข้าอากาศเลยลืมซื้อปลาทูมาให้ เออเดี๋ยวว่าเอาอาหารนี้มาให้ก่อน อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละสองอัน ก่อนค่อยสิไปลาวค่อยจะเอามาให้อีกนะต้นเดือนนี่สิไปแล้ว
จ้า
คุณลำไพทุมชะนะครับโอนเงินมา อ่าฝากให้อุ้ยปัดอุ้ยสีสองร้อยนะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝากซื้อแนวกินให้อุ้ยปัดกับอุ้ยสีอยากกินเด้ออุ้ยปัด หึ กินกับอุ้ยสีข้าเจ้าอยากให้สมเจ้ากินนำกันสองคน
อยาก อยากกินก้อยขมลาบ ซอยแซ่พู้นละ
ฮะมื้อนั้นก็กินแล้วเด้บ่แม่นเหรอ กินแล้วก็อยากกินอีกเหรอ ฮะ
อยากกินอีก
กินแล้วก็อยากกินอีก
จ้า
อ๋อเพิ่นมัก
มักของแซ่บอีสานจ้า
ซอยแซ่ ซอยแซ่ ต้มได้สักก็เอาอ่ะ
บ่มักปาน
บ่มักต้มมักแต่ ซอยแซ่เลย
จ้า
อ๋อเพิ่นมักซอยแซ่ว่าซั่น
กับหอยแครงจ้า
กับหอยแครงโอ้ เออเออเออเพิ่นมักแบบนี้นะทุกคน
จ้า
กะ
มักแบบนี้
เอา มื้อนี้แวะมานี่ครับพาแสนดีมหาวิยาก็เลยมาผู้เดียวนี่ครับ เพิ่น มาหาวิปัสก่อนแล้วเดี๋ยวสิแวะไปหาวิสีว่าเพิ่นจะกินหยัง นะสิซื้อมาให้เพิ่นกินก่อนที่ผมสิไปลาวนะที่ผมสิไปลาวประมาณต้นเดือนต้นเดือนหน้านี่ครับเบิ่งพายุอีกทีนึงนะพอดีเห็นวิปัสเพิ่นกำลังนั่งเคี้ยวหมากอยู่นะเอาอาหารแมวมา ให้เนาะแนวกินเพิ่นท่าหลานเพ้อมาให้ว่าเพิ่นเอ็ดกินบ่ได้แล้วบ่ เออเอาจ้ะ สิไปหา
ตามองไม่เห็น
อ๋อตามองไม่เห็นเดี๋ยวสิไปหาวิสีเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
เออ นะโอเคทุกคนเดี๋ยวสิไปหาวิสีต่อ อืม บ๊ายบายปัด
บ๊ายบาย
เดี๋ยวสิไปหาวิสี
สวัสดีสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงมี
จ้า
ความสุขความเจริญเด้อ
จ้า
เหลือใจสปอร์ตมาให้ยายปัทุมาอินสาในเด้อจ้า
จ้า หมื่นหนึ่งเจ้าได้อยู่ปัด ได้หรือยังหมื่นหนึ่งฮะ
หลานไพ่เก็บไว้
อ๋อได้แล้วเออใครแหละมีหลานไผเก็บไว้ให้เด้อจ้ะ
จ้า จ้า
เอาเพิ่นได้เด้อทุกคนหลายคนถามมาว่าเพิ่นได้หรือยังเงินหมื่นเพิ่นได้แล้วนะครับได้คนหมู่ เอาจ้ะโอเคบ๊ายบายปัด
บ๊ายบายสวัสดีครับทำดีสวัสดีจ้า
เอ อ จ้า จ้า นี่ทุกคนมาหาวิสีแล้ว นะครับหลังจากมาจากงานวิปัส คุณลำไพทุมชะนะครับเพิ่น โอนเงินมาเลี้ยงข้าวสองเท่านะครับสองร้อยบาทก็เลยมาถามเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหยังมื้อสิไปซื้อมาบันกิน ฮะ อุ้ยสิ อยากกินหยัง
อยากกินหอยแครงพู้นแหล้วเนาะ
อยากกินหอยแครงเหรอวันนี้เหรอ
โอ้ย กินหอยแครงพู้นแหล้วเนาะ
คุณปัดเลยอยากกินซอยแซะกับหอยแครงว่าซั่นเพิ่นว่าต้มเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าต้มฮะ
อืม อืม
เจ้าอยากกินหอยแครงเหรอ
อืมหอยแครง
ซื้อหอยแครงกับซอยแซ่เป็นจังเลย
โอ้เอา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 ซอยแซ่บเอา
เนาะ เออมื้ออื่นซะมื้ออื่นเอาเอาเอา ปิดไว้ปิดเสื้อไว้ <laughs> ปิดไว้จบดี
อีเสื้อเขาจะอีเสื้อโล่
เออ พกไว้
โล่
<laughs> เพิ่นกำลัง เพิ่นกำลังย่างปลาพอดีนะครับย่างปลากินข้าวเนี่ยเพิ่นพวกเราเสื้อไหมเพิ่นใส่
ผมย่างย่างปลา
<laughs> ย่างปลาคือย่างเบิดคุโตสวยสีย่างหลายแท้ไว้กินเนาะ
ย่างไว้กิน
หาบัดยามกินได้บ่ได้อุ่นเนาะ
บัดนี้ไปตาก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 สะกดตากมันตากบ่แห้ง
อ๋อตากบ่แห้งแล้วมาย่างอ๋อย่างบัดนี้บัด
มันสิเหม็นเออ มาหุ้มไปจักหน่อยแล้วก็ไป
เอาไว้แหละ
เอาไว้เลย
ตู้เย็นเหรอ
บ่บ่ไว้ตู้เย็นแล้วมื้ออื่นตากอีก
อืมมื้อตากอีก เออ คุณลำไพทุมชะนี่ครับเพิ่นโอนเงินมาให้สองเท่านี่สองร้อยนี่ครับก็เลย
เลยสิพอ
เลยว่า เลยว่าสิเอ่อไปซื้อแนวกินมาปันเพิ่นกินมื้ออื่น
โอ้พอดีเนาะ
ฮะ
พอพอดีเนาะ
เออพอดีก่อนค่อยสิไปลาวเขาเลยว่าเอ้ยนำซื้อแนวกินมาปันเพิ่นกันนะบ่ได้ไปหาไปปัดไปเลยกินหอยแครงกับซอยแซ่บเพิ่นก็มีความคิดบ่เกินนี่น่ะผู้เฒ่า
ซอยแซ่บนะอยากได้ซอยแซ่บ
แซ่บหลายอ๋อต้มเด้ซะ
เออ ต้มต้มมันมีแต่ยุ่งย่อยยุ่งย่อยนะนะมันมันกิน
อ๋อบ่ มันมีแต่มันเนาะ
อืม
อ๋อเพิ่นเลยเด้
อีปันมันบ่ได้กินเด้ออันยุ่งย่อย
เพิ่นบ่กินเลยอืมก็เลยอยากกินซอยแซ่เลยเนาะ
แต่ตัวนี้เฮาเมิดไผตัวนี้เฮาเมิดเขาบ่ค่อยบูนมากิน
อ๋อเอาซั่นก็เลยว่ามื้ออื่นเดี๋ยวสิซื้อซอยแซ่กับหอยแครงมาปันเพิ่นกินทุกคน
เออ
สิได้อันนั้นไปบอกแล้วโอเคอนุโมทนาบุญกับคุณลำไพนำเด้อครับที่เพิ่น
เออสาธุ
อ่ามอบเงินมาช่วยเหลืออุ้ยสองเพิ่นว่าเห็นผู้เฒ่ากินข้าวแล้วแซ่บ
ให้มีความสุขความเจริญทุกอย่างทุกประการ อืม
อัน
คุณลำไพบ้านเลย
อันดีใจนำอิ่มนำก็เลยว่าเอ้ยอยากเลี้ยงข้าวนะก็เลยโอนมาให้ข้อยก็สิไปเบิ่งให้อยู่ตลาดเพิ่นสิเอาอากาศพุ่นเลย
เออ
เออมื้อนะสาธุเอาเมื่อก็ได้ปะนี่อุ้ยสิ
เออ
มาถามเลย
อืม
เอาเอาเอ็ดกินต่อมื้อนี้ก็กินปิ้งปลาแห้งนี่แหละ
บ่
กินหยังซะ
ลาบนก
ลาบนกเอามาแต่เสือ
ไปซื้อนก ไปซื้อนกมื้อเช้านี่อีอันนั้นเอามาเฮ้อ
เจ้าหาไปลาบเอง
โอ้วานาลาบนก แกงก็แกงแล้วเซึ่งนึงแล้ว
อ๋อเอาใส่ตู้เย็นไว้เหรอ
เออ เออ มันนกอันนกเจ้ามันน้อยๆ
อืม
อืม
นกเจ้าน้อยๆฝกินตั้งหลายคาบบ่
อืมทั้งหลายข้าวแกงเอา
บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเจ้าสิลาบกินเอง
เออลาบกินเองแล้ว
โอ้เพิ่นสิลาบ
แล้วบัดนี้
ลาบแหลกเลยนี่เนาะลาบนกเอาซะเมื่อกันเด้อซะ
เออ
อาจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
อนุโมทนาบุญนะครับอืมมาอุ้ยสิเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลง
ความสุข นอนรับฝันดีนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
สาธุ